วิธีใช้ AR Live View บน Google Maps เพื่อการนำทาง
Hang out. Let's go.
การค้นหาเส้นทางแบบ Live View บน Google Maps เพื่อการนำทาง เป็นอีกหนึ่งในนวัตกรรมล้ำสมัย ซึ่งใช้เทคโนโลยีของ เอ อาร์ หรือว่า Augmented Reality เข้ามาช่วยในการนำทาง โดยการซ้อนทับข้อมูลดิจิทัล ลงบนภาพจริงที่มองเห็นผ่านกล้องโทรศัพท์มือถือ ขอเรียนเชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
โปรดกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
การใช้งานระบบ Live View ด้วยเทคโนโลยีของ เอ อาร์ เปิดแอปพลิเคชัน Google Maps ค้นหาสถานที่ที่ท่านต้องการจะไป หรือเลือกจากประวัติการค้นหา เมื่อกำหนดจุดหมายแล้วให้แตะที่แถบเส้นทาง เลือกโหมดเดินเท้า เข้าสู่การนำทางด้วย เอ อาร์ โดยแตะที่แถบ Live View ให้ยกโทรศัพท์ขึ้น แล้วค่อยๆ กวาดกล้องไปรอบๆ อย่างช้าๆ เพื่อทำการปรับเทียบตำแหน่งให้แอปพลิเคชัน สามารถทำงานได้อย่างแม่นยำที่สุด เมื่อระบบ Live View พร้อมแล้ว ก็จะมีลูกศรบอกทางแสดงขึ้นมา เพื่อนำทางเราไปยังจุดหมาย รวมทั้งอาจมีคำเตือนแจ้งให้เราทราบว่า โปรดคำนึงถึงความปลอดภัย โดยสังเกตสิ่งรอบข้างเมื่ออยู่ที่ทางแยก ให้ท่านเดินตามลูกศรที่แสดงขึ้นมาเป็นระยะระยะ เพื่อเดินไปยังจุดหมายที่ได้กำหนดไว้ ในจุดที่เป็นทางแยกหรือทางเลี้ยว ลูกศรนำทางก็จะแสดงทิศทางให้เราทราบ เดินตามลูกศรต่อไป โดยสังเกตระยะห่างของจุดหมายปลายทางก็จะค่อยๆ ลดลง เมื่อใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ก็จะมีสัญลักษณ์ของการปักหมุดแสดงขึ้นมา ระบบ Live View ด้วย เอ อาร์ ก็จะนำทางให้ท่านมาจนถึงที่หมาย การใช้งานระบบ Live View ถือได้ว่าเป็นฟีเจอร์ที่มีความสะดวกอย่างมากในระบบนำทางด้วยการเดิน แต่ก็อาจจะใช้พลังงานแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างสูง จึงต้องเตรียมการในเรื่องของระดับของพลังงานที่เพียงพอ และการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่มีความเสถียร รวมทั้งในการใช้งานระบบ Live View ก็ควรจะต้องมีสภาพแสงที่เพียงพอต่อการทำงานของกล้องโทรศัพท์มือถือ ถ้าองค์ประกอบเหล่านี้พร้อมแล้ว ท่านก็สามารถที่จะใช้งานระบบ Live View ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
Playlist การใช้งาน Google Maps นอกจากคลิปนี้แล้ว เราได้รวบรวมคลิปต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานแอปพลิเคชัน Google Maps ไว้ใน playlist ที่มีชื่อว่า การใช้งาน Google Maps และได้ทำการจัดวางลิงก์ของ playlist นี้ไว้ให้ท่านภายในรายละเอียดของคลิปนี้แล้วค่ะ
ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตาม กดชอบ และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานของพวกเรากันต่อไปด้วยนะคะ